รัฐบาลก็อยู่ภายใต้ร่มเงาทะมึนของดร.ทักษิณชินวัตร นั่นคือฝ่ายบริหาร ถ้าเรามองไปที่ฝ่ายนิติบัญญัติสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีเงาทะมึนของดร.ทักษิณทาบทับอยู่ เป็นเงาทะมึนใหญ่ เงาทะมึนนี้ มีอยู่สองเงาทะมึน เราจะพูดถึงเรื่องเงาทะมึนแรกก่อน เงาทะมึนแรก เริ่มทาบทับมาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 และเงาก็ค่อยใหญ่ขึ้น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  จนกระทั่งหลังวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 เงาก็ทะมึนขึ้นใหญ่ใหญ่ใหญ่ ทาบทับไปหมด นั่นคือเงาทะมึนของดร.ทักษิณชินวัตร วันนี้ต้องบอกครับ เงาทะมึนของดร.ทักษิณชินวัตรทาบทับ องคาพยพในประเทศไทยทั้งหมดแล้ว ประเทศไทยมีการปกครองในระบบรัฐสภา เป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในระบบรัฐสภา มีการแยกอำนาจกันออกเป็น3ฝ่าย นั่นคืออำนาจบริหาร อำนาจนิติบัญญัติ และ อำนาจตุลาการ แต่วันนี้ เงาทะมึน ของดร.ทักษิณชินวัตร ได้ทาบทับ อำนาจทั้ง3อำนาจ ถ้าเรามองไปที่ฝ่ายบริหารก็คือรัฐบาล ก็จะเห็นเงาทะมึน ของดร.ทักษิณ ใหญ่ทับรัฐบาลอยู่ รัฐบาลก็อยู่ภายใต้ร่มเงาทะมึนของดร.ทักษิณชินวัตร นั่นคือฝ่ายบริหาร ถ้าเรามองไปที่ฝ่ายนิติบัญญัติ โดยเฉพาะ สภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรก็จะมีเงาทะมึน ของดร.ทักษิณทาบทับอยู่ เป็นเงาทะมึนใหญ่นะ หากมองไปที่ ฝ่ายตุลาการหรือกระบวนการยุติธรรม เงาทะมึน ของดร.ทักษิณก็ทาบทับขบวนการยุติธรรมอยู่ ทำให้ฝ่ายตุลาการกลายเป็นคนง่อยเปี้ยเสียขา ทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อเราเห็นว่า ทั้งสามส่วน ที่เป็นส่วนในการก่อเกิดอำนาจ ในการบริหารประเทศไทย นั่นคือฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายตุลาการ ตกอยู่ภายใต้ เงาทะมึน ของดร.ทักษิณ หลายคนอาจจะไม่วิตกกังวล เพราะ รัก หรือชอบ หรือ ชื่นชมดร.ทักษิณ ชินวัตร แต่ก็มีอีกจำนวนมากครับ ได้เห็นปัญหาว่า ถ้าประเทศของเรา มีเงาทะมึนของใครบางคนทาบทับทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ หรือแม้กระทั่งตุลาการฝ่ายยุติธรรม ต้องบอกครับ หลายคนอาจจะมองว่าการแสดงความคิดเห็นของผมนั้นมีอคติ ไม่มีอคติ เป็นเรื่องที่แสดงความคิดเห็นจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้น ข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นเราดูที่ฝ่ายบริหาร นั่นคือคณะรัฐมนตรี ซึ่งประกอบด้วยคณะรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย และ พรรคร่วมรัฐบาล ในความเป็นจริงวันนี้ คนที่มีอำนาจสูงสุด ในฝ่ายบริหาร ไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐา <coughs> จะพยายามย้ำ อยู่ตลอดเวลาว่า เขา <coughs> เดี๋ยวนะครับขออภัย <coughs> เขาเป็นนายกรัฐมนตรี ถูกต้องตามกฎหมาย ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ มีอำนาจเต็ม คำถามที่ผมจะตั้งคำถามกับทุกท่าน ท่านเชื่อไหม ว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีอำนาจเต็มสูงสุด ในรัฐบาลชุดนี้ ท่านมองดู รัฐมนตรีในพรรค เพื่อไทย ขออภัยนะครับ ท่านมองดูรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาล ถามกันโดยสุจริตใจว่าที่เรามองเห็น นายกรัฐมนตรี และเรามองเห็น รัฐมนตรีครม.ที่ร่วมรัฐบาล ท่านเชื่อหรือครับว่า คณะรัฐมนตรีทั้ง30กว่าคน จะเชื่อฟังคำสั่ง จากนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีระหว่าง นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี กับดร.ทักษิณชินวัตร ท่านคิดว่าคณะรัฐมนตรีทั้ง30กว่าคน ทั้งมาจากที่พรรคเพื่อไทยทั้งมาจากภูมิใจไทยมาจากพลังประชารัฐ มาจาก รวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา ท่านคิดว่า คณะรัฐมนตรีเหล่านี้จะฟังคำสั่งใครระหว่างคำสั่งของนายเศรษฐาทวีสินกับ คำสั่งของดร.ทักษิณชินวัตร แน่นอนครับ ทุกคนก็ต้องเชื่อไปอย่างที่ผมเชื่อนะ และเป็นการเชื่ออย่างสุจริตใจ เชื่อจากสิ่งที่เห็น นั่นคือรัฐมนตรีทุกคน จะฟังคำสั่งจาก ดร.ทักษิณชินวัตรมากกว่า คำสั่งจากนายเศรษฐาทวีสินเสียด้วยซ้ำ เมื่อวานนี้นายเศรษฐาทวีสิน ได้เรียกพบรัฐมนตรี4คนกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรกระทรวงยุติธรรม และ กระทรวงกลาโหม นายกรัฐมนตรีคุย20นาที ท่านทั้งหลายครับ20 นาที และผมก็เชื่อว่านายกรัฐมนตรีก็ ให้กำลังใจและกำชับ เรื่องการตอบคำถามไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรกระทรวงยุติธรรมกระทรวงกลาโหม ให้เตรียมการตอบคำถาม ที่พรรคฝ่ายค้านจะเริ่มถามในวันพรุ่งนี้ในการอภิปรายทั่วไป ตามมาตรา 152 โดย ไม่ลงมติ แต่ก็เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบหนึ่งครับ เพียงแต่ไม่ลงมติแค่นั้น เพียง 20 นาทีครับ ก็มีการถามสาร ทุกข์สุขดิบกัน และรัฐมนตรีทุกคนก็ต้องพูดกับนายกว่าไม่ต้องห่วงครับท่านนายก ได้เตรียมการในการตอบคำถามของพรรคฝ่ายค้านไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อม ก็แค่นี้แหละครับ เพราะกว่าจะเข้าเรื่องเข้าราว ก็ต้องมีการโอ้โลมปฏิโลมถามสารทุกข์สุขดิบกันและก็เข้าเรื่องเข้าราวกันแค่นี้ครับ กระทรวงยุติธรรมพร้อม กระทรวงพาณิชย์พร้อมกลาโหมพร้อมเกษตรพร้อมแค่นี้ครับไม่มีอะไรมากกว่านี้ แต่ความเป็นจริงแล้ว ในการสั่งการในการเตรียมการทั้งหมดทั้งสิ้น ผมเชื่ออย่างสุจริตใจของผมนะ ว่าดร.ทักษิณ ชินวัตรคงจะต้องยกหูโทรศัพท์ คุยกับรองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ ชี้แนะถามไถ่กันถึงประเด็นที่จะตอบ แล้วก็ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพราะเป็นเรื่องของดร.ทักษิณโดยตรง น่าจะมีการคุยกันมากพอสมควร โดยเฉพาะ การตอบคำถาม ที่จะถามถึง ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น ในกระบวนการยุติธรรมกรณีนักโทษเทวดา ส่วนกลาโหม กับเกษตรนั้นก็เพียงแค่ ให้กำลังใจ แล้วท่านคิดว่า เมื่อสถานการณ์ ที่มันมีผู้นำฝ่ายบริหารสองคน ผู้นำสูงสุดคนที่หนึ่ง ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนายเศรษฐาทวีสิน ผู้นำสูงสุดคนที่สองตามความเป็นจริง ตามพฤตินัยดร.ทักษิณ ชินวัตร ท่านคิดว่าประเทศนี้มันประหลาดไหม มันโคตรที่จะประหลาดเลย เราจะเอาไปเปรียบ กับกัมพูชาในอดีตหลังการเลือกตั้งครั้งแรกหลังสงครามกลางเมืองไม่ได้ เพราะในขณะนั้น มีนายกรัฐมนตรีถูกต้องตามกฎหมายสองคน นายกรัฐมนตรีคนที่หนึ่ง สมเด็จเจ้ารณฤทธิ์ นายกรัฐมนตรีที่สองนายฮุนเซน นายกคนที่หนึ่งนายกคนที่สองมีกฎหมายรองรับการทำงานถูกต้องครับ แต่ปัจจุบันคนไทยได้เจอสภาพ นายกรัฐมนตรีสองคนนายกรัฐมนตรีสามคนเลย ทั้งนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ และตนเองก็ยืนยันว่ามีอำนาจเต็ม ผมบอกท่านที่เคารพทั้งหลายว่า คนที่เขามีอำนาจเขาไม่ยืนยันหรอกครับว่าตัวเองมีอำนาจ นอกจากคนที่ไม่มีอำนาจ จึงพยายามยืนยันว่าตัวเองมีอำนาจเต็มนะอำนาจสูงสุดอยู่ที่ตนเอง เพราะ กลัวพี่น้องประชาชนไม่เชื่อ นี่มันออกจากปากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายนะ บอกว่าตัวเองมีอำนาจเต็มมีอำนาจสูงสุด คนมีอำนาจเต็มคนมีอำนาจสูงสุด เขาไม่พูดต่อสาธารณะหรอกครับ เหมือนกรณี ขณะที่นายปูตินเป็นนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวนะครับขออภัย เหมือนกรณีนายปูตินหมดวาระในการเป็นประธานาธิบดี เป็นครบ8 ปีแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนเป็นนายเมสเวเดฟ จาก นายกรัฐมนตรีให้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแทน และนายปูติน ก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี คนทั้งรัสเซียนี่ไม่มีใครข้องใจไม่มีใครสงสัยเลยนะ ว่า ผู้ที่เป็นผู้นำสูงสุดนั้นไม่ใช่นายเมสเวเดฟ ที่มาเป็นประธานาธิบดีเป็นแค่ประธานาธิบดี หุ่นเชิดของนายปูติน นายปูตินกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วถึงมาแก้ รัฐธรรมนูญรัสเซียทีหลังให้เป็นประธานาธิบดีไม่จำกัดวาระแต่ก่อนจำกัดวาระไว้2 สมัย นายปูตินเป็นครบแล้วลงสมัครอีกไม่ได้ก็ให้ลูกน้องตัวเองหัวหน้าสำนักงานแล้วก็ขึ้นมาเป็นนายก นายเมสเวเดฟก็เป็นประธานาธิบดีแทนช่วงหนึ่ง4 ปี แต่ประเทศไทยของเราครับ นอกจากมีนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายและยืนยันว่าตัวเองมีอำนาจสูงสุดแล้วนี่ ก็ยังมีนายกรัฐมนตรี ตามพฤตินัย ไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี ที่ชื่อว่าดร.ทักษิณชินวัตร หรือนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตร และยังมีคนที่มีอำนาจเหนือ ฝ่ายบริหารอีก ไม่ว่าจะเป็นนายหญิง หรือแม้กระทั่ง ลูกสาว นี่มันสับสนปนเปไปหมดนะครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในฝ่ายบริหาร ต้องย้ำว่า เงาทะมึน ของดร.ทักษิณนั้น ทาบทับ ฝ่ายบริหารจนมิดครับ ไม่มีใครในฝ่ายบริหารสามารถจะมีแสงทะลุออกมาจากเงาทะมึน ของดร.ทักษิณชินวัตรได้เลยไม่ว่าจะเป็นตัวนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเองก็ดี รองนายก ที่มาจากพรรคอื่นเช่นรองนายกจากพรรคภูมิใจไทย ก็ออกปากแล้วนี่ครับอนุทินชาญวีรกูลบอกว่านี่คือเจ้านาย ดร.ทักษิณเป็นเจ้านายเป็นคนที่เขาเคารพ หรือแม้กระทั่ง รองนายกจากพรรค พลังประชารัฐและรองนายกจากพรรค รวมไทยสร้างชาติ ไม่มีใครกล้าหือกล้าอือ กล้าขัดใจ กล้าขัดความต้องการของดร.ทักษิณ นี่ผู้มีอำนาจตัวจริง เงาทะมึนของทักษิณ บดบัง ฝ่ายบริหารในประเทศนี้หมดเลย ถ้าไปดูฝ่ายนิติบัญญัติ ในสภาผู้แทนราษฎร ต้องบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายครับว่า แทบ จะ ไม่สามารถเอ่ยชื่อ ดร.ทักษิณในสภาผู้แทนราษฎรได้เลย บ่าวไพร่ทั้งหลายที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างลุกขึ้นมา ประท้วงปกป้อง ห้ามชื่อของดร.ทักษิณ ถูกเอ่ย ในสภาผู้แทนราษฎร เพราะแตะต้องไม่ได้ เป็นบุคคลที่อยู่เหนืออยู่สูงกว่าอำนาจอธิปไตย ซึ่งเป็นของประชาชน เพราะสภา นิติบัญญัติคือตัวจุดเริ่มต้นที่สะท้อนเอารับเอา อำนาจอธิปไตยที่เป็นของประชาชน และมาประชุมเพื่อก่อให้เกิดฝ่ายบริหาร จุดเริ่มต้นของอำนาจคือฝ่ายนิติบัญญัตินะครับ ที่เราเลือก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าไป แต่กลายเป็นว่าสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ ร่วมแรงแข็งขันกันเบาไพ่ทั้งหลายที่เป็นผู้แทนราษฎรอยู่นี่ปกป้องทูลหัว ปกป้องทูลหัวของบ่าว ปกป้องดร.ทักษิณเป็นบุคคลเสมือนหนึ่ง มีอำนาจเหนือกว่าอำนาจอธิปไตยซึ่งเป็นของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แต่ต้องไม่ได้ untouchable เป็นบุคคลที่แตะต้องไม่ได้เอ่ยถึงไม่ได้ สุดยอดครับ เงาทมึนจึงทาบทามสภาผู้แทนราษฎร แต่ยังทาบไม่ถึงสมาชิกวุฒิสภา เพราะสมาชิกวุฒิสภา มาจากการ แต่งตั้ง ของคสช.ก็คือแต่งตั้งโดย คณะยึดอำนาจ คณะเผด็จการทหารซึ่ง เมื่อก่อนนั้น เป็นคนละพวก กับฝ่ายของ ดร.ทักษิณ แต่หลังวันที่ 22 ก็มาเป็นพวกเดียวกัน พอ เข้าสู่เดือนมีนาคม จากที่เคยเป็นพวกเดียวกันระหว่างสมาชิกวุฒิสภาที่ถูกแต่งตั้งจากเผด็จการทหาร ก็มาแตกคอไม่ยอมเป็นพวกเดียวกับ ดร.ทักษิณ นี่ สะท้อนนัยยะว่า เงาทมึนตัวที่สองกำลังโผล่ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เงาทมึนของดร.ทักษิณทาบทับครม.เต็ม เงาทมึนของ ดร.ทักษิณทาบทับฝ่ายนิติบัญญัติไปครึ่งหนึ่ง เงาทมึนของดร.ทักษิณ ทาบทับกระบวนการยุติธรรม ปิดสมิธเลย